สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาทำขนมไข่เต่าราดซอสใบเตยหอมๆนะคะ ขั้นตอนและวัตถุดิบใช้อะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะใช้มันม่วง ห้าร้อยกรัมนะคะ ต้มสุกค่ะ หลังจากนั้นเราจะบดมันม่วงให้ละเอียดดีเลยนะคะ พอเราบดมันม่วงจนละเอียดดีแล้วนะคะ ไปดูขั้นตอนการผสมแป้งค่ะ เกลือป่นครึ่งช้อนชา น้ำตาลทราย ห้าสิบกรัมค่ะ ตามด้วยแป้งมันนะคะ สองร้อยกรัมค่ะ ผงฟู หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ให้ใส่น้ำเปล่าตามลงไป ห้าสิบกรัมค่ะ ค่อยๆใส่ทีละนิดนะคะ หลังจากนั้นก็นวดแป้งให้เข้ากันกับมันม่วงค่ะ จนเขาเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ พอเรานวดแป้งมาเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้ครัวอร่อยจังจะนำมาปั้นเป็นก้อนค่ะ จะชั่งได้ก้อนละ สิบห้า กรัมนะคะ ปั้นออกมาก็จะเป็นลูกกลมๆประมาณนี้นะคะ เวลาเรานำไปทอดลูกเขาจะได้เท่ากันค่ะ วิธีการทอดนะคะ ใส่น้ำมัน หนึ่ง ลิตรค่ะ ตั้งไฟกลางนะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนเลยค่ะ หลังจากนั้นก็นำขนมที่เราปั้นนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ และก็อย่าลืมเอาไม้พายนะคะ เขี่ยขนมเพื่อไม่ให้เขาติดกันนะคะ พอขนมเขาลอยตัวขึ้นมาแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้ให้ใช้กรวยค่ะ วนขนมแบบนี้นะคะ เพื่อจะให้ด้านในเขาสุกดีค่ะ ประมาณ ห้าถึงหก นาทีนะคะ พอเราทอดผ่านมา ห้าถึงหก นาทีแล้วนะคะ ให้เปลี่ยนมาเป็นตะแกรงรูถี่ค่ะ แล้วก็วนขนมอีกต่อไปประมาณ เจ็ด นาทีกว่าๆนะคะ จนขนมด้านนอกเขากรอบดีค่ะ พอขนมเขาสุกเขาก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีประมาณนี้นะคะ ตักขึ้นมาด้านนอกเขาก็จะกรอบแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็นำไปพักสะเด็ดน้ำมันไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำซอสใบเตยกันค่ะ น้ำใบเตยสด สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ น้ำตาลทรายขาว หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ เพิ่มความหอมด้วยเนยมาการีนค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะพูนค่ะ แล้วก็กวนทุกอย่างให้ละลายดีนะคะ พอเรากวนทุกอย่างจนละลายดีแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้เราจะใส่แป้งมันที่เราผสมไว้ค่ะ แป้งมันหนึ่งช้อนโต๊ะตามด้วยน้ำ ห้าสิบ กรัมนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็คนตามแบบนี้ค่ะ จนแป้งเขาละลายคลายตัวดีค่ะ ตามด้วยแป้งข้าวเจ้านะคะ สองช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ค่ะ ผสมแป้งกับน้ำให้เข้ากัน แล้วก็นำมาเทใส่ซอสใบเตยเราแบบนี้นะคะ คนแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ จนซอสใบเตยเรามีความเหนียวข้นขึ้นนะคะ และก็แป้งสุกดีค่ะ พอแป้งเขาสุกดีแล้วนะคะ เราจะพักแป้งให้เย็นสนิทเลยค่ะ ตัวซอสใบเตยของเราก็ได้เย็นสนิทนำไปใส่ถุงใส แล้วก็นำมาราดกับขนมไข่เต่าแบบนี้นะคะ เมนูนี้นะคะเป็นเมนูไข่เต่าราดซอสใบเตยหอมๆค่ะ เป็นเมนูที่มาใหม่กำลังฮิตกันเลยนะคะ ใครที่ดูอยู่สามารถนำสูตรนี้ไปลองทำตามเป็นอาชีพได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ครัวอร่อยจังก็ต้องขอตัวลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ